อาจารย์ตูนก็บอกมีไอเดียอยากทำประติมากรรมมันสูงเลย บอกสูงเปลืองเงินมาก ทำให้สูงได้มีวิธีทำ แล้วก็ทำที่ศิลปะสูงสูงหน่อยตั้ง โอ้ยเปลืองเงินแล้วไม่มีอะไรแล้วก็ โลหะมันก็บางทีถ้าเราใช้มากมันก็ มากไปมันก็เหนื่อย ก็เลยให้แผนกอื่นทำบ้าง ก็เลยให้ศิลปกรรมทำ ใช้เรซินและใส่สี คือเปลี่ยนจาก จากอลูมิเนียมเป็น โลหะแผ่น เป็นเหล็กแล้วตอนนี้ก็ เปลี่ยนเป็นเรซิน มันเบา แล้วก็เหมือนกับสีที่ไหลลงมา แสดงถึงอิสระภาพในการสร้างสรรค์ ศิลปะเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพปล่อยให้ไหลเลยลงมาเป็นสีอะไรเงี้ยนะ ไม่ใช่ใช้ฝีมืออย่างเดียวบางทีต้องใช้ความคิดในงานศิลปะนะ